ครับตามกันต่อเลยนะครับ กับทีมงานกระรอกน้อยนะครับ มันเด็ดมันใหญ่อีกค่ายหนึงนะครับพี่น้องครับกระรอกน้อยนะครับ แต่งให้ดีแต่งให้งามนะครับสำหรับทีมงานกระรอกน้อยครับเรียงลงจากฐานแล้วนะครับพี่น้อง
ยี่สิบห้าหกสิบห้า ยี่สิบห้าหกสิบห้า
กระรอกน้อยนะครับพี่น้องครับ
กับเนื้อจุมาแล้วนะครับ เนื้อจุเนื้อสดสดๆเนื้องัวน้อย
เติบ
กับพร้อมกับสมงัวน้อย
ยี่สิบห้านะครับ หมวก
มาหอดมาถึงสนามแล้ว
หกสิบห้านะครับ
สะพ่อไปเดี๋ยวหาไพ่ดำบ่เห็นละแหม่
อ่า
กระรอกน้อยครับ
มันไปแล้วว่าพุ่นพ่อแหลมกำลังไปพุ่นบ้าวแหลม
ขออนุญาตด้วยท่านเด้อครับขออนุญาตนะครับ เนื่องจากทางไทยสีทองยุคใหม่ มารอขึ้นฐานแล้วนะขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆ ได้หลาย ๆ ขอยิ้มเงินกระรอกน้อย จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
อย่าหยุด อย่าหยุดไปลูกไป
ไปลูกไปไปลูกไป
ชึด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 อ่า
ต้อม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 
ครับ
เอ
ต้อมเออ
อ
ทะลุทะลวง
กระรอกน้อยนะครับพี่น้องครับ
ไปได้ดี
ไปได้นะครับ
ก็เป็นไฟออกจากฐานเป็นหกสีแห้งนะฮะ
ล่างไปแล้วพี่น้องไปแล้วไป
กลางสปีดโต อ่าประเภทโหดมันห้าเอาสูงไว้ก่อน การวางหางเริ่ม
สุดยอดนะครับพี่น้องครับ กระรอกน้อยนะครับ
เป็นบั้งไฟที่แต่งตัวบอดนนะสามสิบแปดสี่สิบวางหางเอ๊ะ หางดี
หางดีนะครับอะลุ้นกันแล้วครับพี่น้องครับลงมาล่างจะได้เห็นนะครับ กระรอกน้อยครับมาลุ้นกันถึงกันกระรอกน้อยนะครับ
ของใหญ่มันสิดีไปนะหรือมันจะหนักไปนะนะต้องติดตาม
พี่น้องครับ ครับ
กับตอนนี้
กระรอกน้อยนะครับพี่น้องครับ
เนื่องจากไฟหัวไฟเปิดน้อยนะฮะใจ
จากทีมงาน
หัวเป็นประโยชน์
กระรอกน้อยครับ
ใจหัวเป็นประโยชน์เหลื่อมผ้าภาพที่ใต้คนปุ้มปุ้มนะท่านอดใจไว้อดใจรอเหลื่อมภาพเหลื่อมภาพ ลงบกไกลจากพี่จากน้องนะครับ
กระรอกน้อยนะครับ
ลงบกไกลจากพี่จากน้อง หมุนแคบเขา ร้อยยี่สิบคะแนนผ่านไป
ร้อยยี่สิบคะแนนผ่านไปแล้วนะครับกระรอกน้อยนะครับ
แตกก่อน เออเนาะจังหวะมันเกี่ยวมันบ่แมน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 เออจังหวะมันม่ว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 นนั่นเออ อยู่บ่องเดิมๆนะครับ
ร้อยแปดสิบผ่านไป
ครับทีมงานกระรอกน้อยนะครับ
กลับไปความสนใจเลยเด้อท่าน เพราะว่าบั้งไฟมันลงตรงๆเลยนะครับให้ความสนใจมากๆเหลื่อมภาพเหลื่อมภาพลงมานี่
หวานเจี๊ยบนะครับพี่น้องครับ
เหลี่ยมเร็วเท่าไหร่โอ้ปลายหางขาดออกเราหมุนจัดเลยบัดนี้
ครับผม
อะช่วงไฟตัวนั้นหางขาดออกนะครับ หมุนรอบจัดขึ้นนะครับ
กับเวลาในตอนนี้กำลังขยับมาเป็น 240 คะแนนนะครับ
สองร้อยสี่สิบคะแนนผ่านไปนะครับ
เลื่อนได้เลื่อนเลื่อน
อะหมุนรอบจัดจัดรอบ
นะครับพี่น้องครับ
นี่นะมันมีหางมานำอยู่พอได้มีแตะเล่าดอกอืมมองไฟตกนั่นล่ะเล่าดี
เล่าดีนะครับ
แปดสีผ่านไป
แปดสิบผ่านไปนะครับ ไปนะครับโอ้ยเบานะครับเบานะครับ
ต่อมาอีกแปดสิวิ ยามเจ้าหันหัวพายสิไม้ลงโคงตาว
เบานะครับกำลังน้อยนะครับ
เจ้าอยาลีบังเป่าดาวย่อยจังคอยลง
เบามากๆนะครับ
ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าคาถอนอย่าไปตกสวนหมอนพลสิเสียดอกแมวอูมอนสามสีผ่านไป
เสียผ่านไปนะครับ สบาย
เล่าดี มันก่อนสิล่ำมันต้องยกอ้อเจ้าคู่ตอนเต็มเอ้ยเนี่ยมีบอกตะกะล่ำระบบพงค่ายจะเตือมันสิล่ำได้สิ
เบานะครับ
อืมติดมีคู่เด้นี่ <laughs> ฮะกระลอกน้อยนะครับกระลอกว่าท่านใหญ่นะครับ
เบานะครับ
บัดกระลอกใหญ่แล้วกระลอกน้อยสิบ่มีหกสิบผ่านไป
เสียผ่านไปนะครับ
กับเบิ้งแปดสิบแปดสิบห้านะครับ ประมาณนี้
นะนั่นผู้เป็นฟันตกแม่นนะครับ
เบานะครับ
อ่ะเบิ้งแปดสิบห้า
ปลายหางขาดออกไปนะครับพี่น้องมันยังเบาอยู่นะครับกระรอกน้อยนะครับ
นะกลับมาแล้วนะครับกระลอกกลับมาแล้วนะครับ
ไปไม่แล้วนะครับ
ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา
ต้ม
ตึ้งปั๊บกลับมาแม่นครับแกสามร้อยแปดสิบห้า.